สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy น้ำยาขจัดคราบ Easy Clean ทำความสะอาดได้หมดจด รวดเร็ว ลดแรงขัด น้ำยาล้างจาน Easy Clean จานชามสะอาดใส ถนอมมือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวจะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว ในวิชาโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ และศาสตร์อื่นๆ ที่เกี่ยวเนื่องกันละไม้คล้ายคลึงกัน มาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้สุริยคติการตรงกับวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จันทรคติการตรงกับวันอาทิตย์แรม แปด ค่ำ เดือน แปด โทศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญท่านติดภารกิจได้มอบหมายให้แอนนาสุภัสสรสีงาม มาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการแทนค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ประจำสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ในวิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะ มาให้ความรู้นะคะ กับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอต้อนรับอาจารย์กลิ่งค่ะ อาจารย์เอมิกาสุทธินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
เจอกันบ่อยนะคะเจอกันบ่อยมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะ
เจอกันบ่อยค่ะ ค่ะ
เอ่อ ตั้งรับแล้วกันนะ กับสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปทราบในดวงชะตาหรือว่าดวงดาว
ค่ะ ใช่ค่ะช่วง
ตอนนี้เรามาทราบตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้ากันสักนิดนึงค่ะ วันนี้พระอาทิตย์สถิตร่วมและกุมกันกับพระพุธและก็ราหูที่ราศีมิถุนนะคะ กลุ่มดาวคนคู่นะคะ กลุ่มดาวผู้หญิงและผู้ชายนะคะ กลุ่มดาวคนคู่นะคะ พระอาทิตย์อยู่ที่ ยี่สิบหก องศา ยี่สิบสอง ลิบดานะคะ มาตรฐานในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ ส่วนพระพุธค่ะอยู่ที่ แปด องศา สามสิบเจ็ด ลิบดานะคะ มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ และก็ราหูอยู่ที่ สาม องศา แปด ลิบดานะคะ มาตรฐานได้นิจของอุจจาพิมุขค่ะ แล้วก็ได้ปกิณกะโชคด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ เว้นว่างมาเลยค่ะ เจ็ดราศีนะคะ มาถึงที่ราศีธนูนะคะ กลุ่มดาวคนโก่งคันธนูนะคะ คนครึ่งม้านะคะ ยังมีพระเคราะห์ใหญ่เพิ่งจะถอยหลังโคจรมาที่กลุ่มดาวคนยิงธนูค่ะ พระเสาร์อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ห้าสิบเก้า ลิบดานะคะ ถัดมาค่ะที่ราศีมังกรหรือมกรนะคะ กลุ่มดาวแพะทะเลนะคะ ยังมีพระเคราะห์ใหญ่นะคะ อย่างพระพฤหัสบดีนะคะ โคจรอยู่ปลายราศีนะคะ พระพฤหัสบดีอยู่ที่ ศูนย์องศา สี่สิบสอง ลิบดานะคะ มาตรฐานได้ตำแหน่งนิดค่ะ คุณภาพค่อนข้างที่จะด้อยมากนะคะ หรือว่าต่ำที่สุดนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะที่กลุ่มดาวปลาคู่นะคะ ราศีมีนนะคะ ยังมีพระเคราะห์ร่วมและกลุ่มกันก็คือพระจันทร์พระอังคารแล้วก็พระเกศนะคะ พระจันทร์อยู่ที่ ยี่สิบหก องศา สาม ลิบดานะคะ มาตรฐานได้เทวีโชคค่ะ พระอังคารค่ะอยู่ที่ สิบเจ็ด องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดานะคะ มาตรฐานได้ตำแหน่งจุลจักรแล้วก็พระเกศนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ด องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดานะคะ พระเกศเป็นวิญญาณธาตุค่ะ เวลาอยู่ธาตุน้ำเนี่ยคุณภาพหรือกำลังของดาวก็น้อยมากนะคะ ได้เทียบเท่ากับนิดนะคะ ซึ่งน้อยที่สุดนะคะ ถัดมาค่ะที่กลุ่มดาวแพะกลุ่มดาวแกะนะคะ ราศีเมษนะคะ ยังมีพระเคราะห์ใหญ่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็คือมฤตยูนะคะ โคจรอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา สามสิบหก ลิบดานะคะ ถัดมาค่ะ ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวคือราศีพฤษภนะคะ กลุ่มดาวโคนะคะ โคตัวผู้ยังมีพระศุกร์โคจรอยู่ที่ ยี่สิบ องศา แปด ลิบดา มาตรฐานเทียบเท่าเกษตรนะคะ หรือว่าเข้มแข็งมั่นคงนั่นเอง นี่ก็เป็นตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ สมผุดโดยวิธีสุริยญาตนะคะ สมผุดที่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ ก็จะเห็นว่าดวงดาวนะคะอยู่ครึ่งฟ้านะคะ ครึ่งฟ้าบนนะคะ ก็ตั้งแต่ราศีธนูนะ เพราะว่าดาวเสาร์เพิ่งจะยกมานะและยก
หมาดๆเลยค่ะ
ยกกลางคืนนะคะ คือคืนนี้นะคะ เวลาสี่ทุ่มนะคะ
เจ็ดนาที
สี่ทุ่มเจ็ดนาทีนะคะพระเสาร์โคจรย้ายราศี
ค่ะ
เราเรียกดาวเสาร์ว่าดาวสารัมค่ะ
ค่ะ
ดาวเสาร์เป็นดาวที่ใหญ่มาก เวลาสารัมทีนี้สะเทือนสองราศีเลยนะคะ
ค่ะ
สะเทือนหนักด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราเข้าเรื่องเลยค่ะ ที่สะเทือนหนักเพราะว่าเป็นดาวประจำตัวของราศีมังกรหรือมกรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ดาวเสาร์สะเทือนเลื่อนลั่นนะคะเพราะว่าเป็นดาวที่ใหญ่
ค่ะ
และเป็นดาวที่มองเห็นด้วยตาเปล่าองค์สุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ใหญ่มากนะ และเป็นดาวบาปเคราะห์ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงราศีมังกรหรือราศีมกรนั่นเองนะคะ เอ่อ เชิญอาจารย์กลิ่งมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะคะ ราศีมังกรและชาวราศีมังกรด้วย เพราะฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ
ค่ะ
เรามาทราบโดยพื้นฐานกันก่อนเลย
ค่ะ
ชาวราศีแล้วก็ลัคนาราศีดูแบบไหนคะ ดูอย่างไร
อ่า ชาวราศีก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ อันนี้เป็นชาวราศีนะคะ คือชาวราศีเนี่ยคือจะมีพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะนะคะ ส่วนในชุส่วนลัคนาเนี่ยผู้ที่มีลัคนาเนี่ยเราจะได้จากเวลาเกิดค่ะอาจารย์ ซึ่งจะค่อนข้างแม่นยำกว่าชาวราศีนะคะ
อ่านะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์กริ่งก็จะบอกว่าผู้ที่ทราบเวลาเกิดและผูกดวงชะตามาแล้วลัคนาคุณสถิตราศีมังกร เขาเรียกว่าละเอียดที่สุดเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเกิดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือคนเนี่ยเกิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกิดตอนไหนก็ได้ แต่ผูกดวงมาแล้วปุ๊บเนี่ยได้จากเวลาเกิดคุณราศีมังกรปุ๊บเนี่ยคุณจะเกิดวันไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นถ้าคนไม่ทราบเวลานะวันเกิดก็ได้อย่างชาวราศีอย่างที่อาจารย์กริ่งบอกไปนะเป็นชาวราศีนะดูจากพระอาทิตย์อ่ะเรามาเข้าเรื่องเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเมื่อสักครู่ได้บอกไปว่าดาวประจำตัวของคุณตอนนี้สะเทือนเลื่อนลั่นมากเขาเรียกว่าดาวสารัมกำลังย้ายราศีเพราะเนี่ยสะเทือนแบบไหนสะเทือนแบบว่าต้องย้ายพื้นที่นั่นแหละนะคะ
ค่ะ
และเป็นดาวใหญ่ด้วย
แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะอาจารย์ ตัวของเจ้าชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่โดยพื้นฐานเดี๋ยวเรามาทราบก่อนไหมคะว่าชาวราอ่า
อ่ะ ลักษณะบุคลิกท่าทางนิสัยใจคอของคนราศีมังกรก่อนเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ก่อนที่ว่าดาวประจำตัวของคุณจะเคลื่อนจะย้ายเนี่ยเรามาดูบุคลิกท่าทางทำไมถามว่าทุกราศีเราจะต้องถามแน่นอนว่าถ้าคุณรู้จักนะหรือมีเพื่อนหรือแม้กระทั่งเป็นตัวคุณเองคุณต้องทราบในเรื่องของบุคลิกท่าทางหรือนิสัยก่อนเพราะว่าการที่เราจะรู้จักใครสักคนเนี่ยเราต้องทราบพื้นฐานเขาก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะเดี๋ยวเชิญอาจารย์กริ่งเลยค่ะ
ค่ะ ก็สัญลักษณ์ประจำราศีของราศีมังกรเนี่ยเป็นรูปแพะทะเลค่ะอาจารย์
ค่ะ
คือครึ่งบนเนี่ยส่วนหัวเนี่ยเป็นแพะเหมือนแพะภูเขาอะนะคะ แต่ว่าครึ่งล่างเนี่ยท่อนหางเป็นปลา
ค่ะ ค่ะ
คือดูแล้วก็เหมือนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs>
จะบอกว่าโดยพื้นฐานแล้วคนราศีมังกรเนี่ยถ้าสังเกตจากสัญลักษณ์ประจำราศีเนี่ยเป็นคนมีความสามารถหลากหลายค่ะ สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม
และบางคนเนี่ยมากไปกว่านั้นอีกเขาบอกเขาชอบทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกัน
อื
อืม คือทำอย่างหนึ่งเสร็จต้องมืออีกมือนึงต้องทำอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
ม
เป็นคนชอบทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ดาวประจำตัวเนี่ยค่ะ เป็นดาวเสาร์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยคือเราจะบอกว่าเป็นคนค่อนข้างมีความละเอียดถี่ถ้วน พินิจพิจารณานะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงอยู่บ้างนะคะ เป็นแบบของราศีคือจรราศี ในขณะเดียวกันทำอะไรเนี่ยค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไว คือมีการคิดมีการวางแผน แต่ก็พอคิดปุ๊บก็จะทำ คิดแล้วก็จะทำค่ะอาจารย์
อืม
นะคะ ธาตุประจำราศีเนี่ยเป็นธาตุดิน ธาตุดินเนี่ยทำให้เขามีความหนักแน่น แสดงว่าตัดสินใจอะไรคิดอะไรแล้วเนี่ยมีการวางแผนแล้วโอเคแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
นะคะ อันนี้ก็อาจารย์กริ่งก็จะให้ไปในเรื่องของเอ่อมีที่มาที่ไปในการที่เราจะพิจารณาของชาวราศีมังกรหรือผู้มีลัคนาราศีมังกร อาจจะเพิ่มเติมก็คือราศีมังกรเนี่ยนะคะเป็นราศีอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะเป็นจรราศีธาตุดินและมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะคะโดย ส่วนใหญ่เพิ่มเติมจากที่อาจารย์กิ่งอาจารย์กิ่งบอกมานั่นโอเคนะคะแล้วก็จะเป็นบอกว่าคนดาวเสาร์เนี่ยนอกจากพินิจพิจารณาแล้วนะคะจะเป็นคนวิตกกังวลง่ายเครียดง่ายนะคะวางแผนดีนะคะเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะแล้วก็มีความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เก็บกดนะคะไม่ค่อยพูดอะไร ออกไปแบบง่ายๆนะจ้องต้องมีการที่เขาเรียกว่าพินิจพิจารณาพิเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นคนทำให้เกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอนามัยด้วยแล้วก็ความคลุ้มเครียดในตัวเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยอย่างที่อาจารย์กิ่งบอกนะดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่เป็นดาวโทษดาวทุกข์นะคะดาววิตกกังวลนะคะแล้วเป็นดาววิตกจริตเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของว่าคนราศีมังกรนอกจากละเอียดถี่ถ้วนแล้วจะเป็นคนที่คิดมากนะคะไม่ค่อยไว้ใจคนง่ายนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่าในความเป็นตัวของดาวเสาร์เองเนี่ยนะคะก็จะมีข้อดีคือรอบคอบนะข้อเสียคือเขาเรียกว่าวิตกกังวลเยอะนะคะ
อาค่ะ
นะและอย่างที่บอกนะจรราศีอะนะคะอย่างอาจารย์กริ่งบอกจรราศีคิดแล้วทำเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าจรราศีเนี่ยเป็นราศีที่บุกเบิกนะเป็นราศีที่บุกเบิก
ค่ะ ราศีเริ่มต้น ริเริ่มใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ไปข้างหน้าเลยค่ะนะคะคิดแล้วไปข้างหน้านะแต่ยังว่าวางแผนอดทนรอคอยพวกนี้อึดมากนะ
ใช่ค่ะ
ราศีธาตุดิน
คือรอ คือคิด คิดแล้วก็วางแผน ค่อย ๆ คิด ค่อย ๆ ทำค่ะอาจารย์ แต่พอได้ปุ๊บ
อืมนะ ยอม
เรียบ แบบเรียบร้อยปุ๊บทำเลย
อ่ายอมใจยอมใจคนราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าอะไรอดทนเป็นเลิศ
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นธาตุดินจรราศีนะ
ค่ะ
คิดทำแต่ว่าเหมือนอย่างว่าพอเราริเริ่มปุ๊บเนี่ยราศีมังกรนี่ไม่ย่อท้อนะ
ค่ะ
จุดมุ่งหมายเป้าหมายคือความสำเร็จนะเธออดทนรอคอยในความสำเร็จของเธอได้เอาสรุปว่าเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้จึงเป็นบุคลิกท่าทางของคนราศีมังกรนะ ดินของราศีมังกรเนี่ยเป็นดิน เขาเรียกว่าดินอย่างดาวเสาร์อะ
ค่ะ
เป็นดินดาวเสาร์ที่บอกว่าเป็นธาตุไฟชั้นที่สองแล้วกันอันนี้จะง่ายกว่านะคะ
คือ ใช่ค่ะ คือตามโลกธาตุเนี่ยดาวเสาร์เป็นธาตุไฟนะคะ แต่ถ้าธาตุไฟแล้วแต่ตามราศีเนี่ย ธาตุประจำราศีคือธาตุดินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยมีความ คือเหมือนดินแห้งๆอะนะคะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
อ่าดินที่ถูกไฟเผาไงเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยคือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาว ธาตุไฟชั้นที่สองเอ้ยธาตุไฟปลายธาตุนะคะเป็นธาตุไฟปลายธาตุแล้วมาอยู่ธาตุดินต้นธาตุทำให้ดินของราศีมังกรเนี่ยเป็นดินแห้ง
ค่ะ ปลายธาตุค่ะ ค่ะ
ดินแค้นดินแบบดินเผาไฟอ่ะก็เลยมีความทุกข์ยากนิดนึงความอดทนนิดนึงนะนะอันนี้จึงเป็นบุคลิกท่าทางของคนราศีมังกรนะคะเออ
ค่ะ
คราวนี้นะเรามาเข้าที่ว่า
อ่า
ดาวประจำตัวนะ
ค่ะ
ดาวเสาร์เป็นอย่างนี้ดาวประจำตัวของคุณอย่างนี้ลักษณะบุคลิกท่าทางคุณอย่างนี้
อืม
แล้วรูปร่างอีก
ค่ะ
รูปร่างของดาวเสาร์เนี่ย
ค่ะ รูปร่างของดาวเสาร์เนี่ย ถ้า ถ้าดาวเสาร์เพียวๆเลยนะคะจะค่อนข้างผอมค่ะอาจารย์
อืมอ่า
ค่อนข้างผอม เขาว่าหน้าเสียม หน้าเสียมคือหน้าแหลมๆหน่อยนะคะ ผอม ลูกข้างโปร่งๆค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปร่างนะก็จะบอกว่าดาวเสาร์เสาร์เนี่ยเป็นบอกแล้วว่าเสาร์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างที่แบบใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระดูกนะคะเป็นคนที่มีโครงหน้ามีกระดูกแล้วก็มือเท้าใหญ่นะคะเราเห็นเราเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรถ้าเปรียบเทียบเราให้นึกถึงคนโบราณคนโบราณที่ทำสวน
ค่ะ ค่ะ
ทำสวนทำไร่ทำนาคนนี้จะเป็นคนที่สูงใหญ่แต่แบบไม่อ้วนนึกออกป่ะเพราะว่าเขาออกกำลังกายแล้วโครงสร้างเขาจะใหญ่เนาะ
อืม
ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์กริ่งบอกว่าเออผอมแหละแต่เป็นเป็นโครงสร้างหรือเป็นแบบคนตัวใหญ่อะนะ
ใช่ค่ะ
เสาคือแบบใหญ่มาก
อัน อันนี้ต้องบอกว่าดาวเสาร์เพียวๆนะคะพูดพูดถึงเสาร์เพียวๆ
เดี๋ยวเสาเพียงอ่ะ
ถ้าบางท่านแบบ
นะ
เอ๊ะ อาจจะมีดาวอื่นมาอยู่ด้วย
ใช่ใช่ใช่นะ
อะไรเงี้ยอาจจะได้รับผล ได้รับผลจากดาวอื่นค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เราพูดถึงดาวเสาร์นะเพราะฉะนั้นต้องดูที่ว่าลัคนาคุณราศีมังกรมีดาวอื่นอยู่ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีดาวพวกนั้นมาผสมอีกในเรื่องของบุคลิกเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เลยบอกว่าโครงสร้างของดาวเสาร์เป็นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยอย่างที่บอกนะคืออย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวของคนราศีมังกรตอนเนี้ยนะคะตอนนี้ดาวเนี่ยกำลังสารัม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดาวสารัมคือดาวที่ยกข้ามราศี
ยกข้ามราศี
นะคะจากราศีมังกรซึ่งมีตำแหน่งเกษตรนะยกข้ามมาที่ราศีธนู
ธนูค่ะ
ธาตุไฟ
ค่ะ
จากธาตุดินปุ๊บยกมาธาตุไฟหนึ่งผิดธาตุ
ค่ะ
เอ้ยจากฉันอยู่ธาตุดินดีๆมาตรฐานเข้มแข็งเป็นเกษตรเฮ้ยฉันย้ายมาอยู่ธาตุไฟแต่ไม่มีตำแหน่งแต่ว่าเอ้ยถูกธาตุกับฉันนะเพราะฉันเป็นคนธาตุไฟเพราะดาวเสาร์ต้องบอกเป็นธาตุไฟปลายธาตุพอมาอยู่ธาตุไฟด้วยเออเหมือนแบบถึงจะมันจะผิดที่แต่ก็เออน่าจะอยู่ได้ไหม
ค่ะ ยังไม่อึดอัดมาก
ยังไม่อึดอัดมากแต่ด้วยความที่ว่าเพิ่งจะยกข้ามมามีอิทธิพลไหมคะ
ค่ะ มีค่ะอาจารย์เพราะว่าภพที่ไปเนี่ย
โอ้
เป็นภพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะค่ะ
อ่า นะเพราะฉะนั้นเวลาย้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยการย้ายเหมือนกับเราย้ายบ้านหรือว่าย้ายพื้นที่แต่พื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ระหว่างดินกับไฟเออมันมันมันเอาเอาตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงคะอาจารย์กลิ่ง
ค่ะ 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 คือดินกับไฟเนี่ย คือธาตุไม่ส่งเสริมกันอยู่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยจะมีความ หนึ่ง ต้องมีการมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็มีความอึดอัดนะคะ
อืม
ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะคะเหมือนกับคนต้องแบบถูกย้ายออกจากบ้านหรือแบบต้องมีคำสั่งย้ายจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็แล้วแต่คุณก็ต้องย้ายนะ
ค่ะ
จากเป็นเกษตรคืออยู่บ้านเราตรงๆเนี่ยเราเราอยู่บ้านเราเนี่ยเข้มแข็งดีๆปุ๊บอ้าวเขาย้ายบอกให้ไปต่างถิ่นและห้ามเปิดเผยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเมื่อดาวเสาร์ย้ายราศีเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ